แอบบินมาเงียบๆนะคะ แต่พอลงเครื่องที่สนามบินนครพนมปุ๊บแหมออร่าความหล่อคุณผู้ชม ก็คือแฟนๆจำได้ทันทีนะว่าเนี่ยแหละโตโน่ ภาคินร่วมไฟมาด้วยนะคะ ก็ถ่ายรูปเซลฟี่กันซะหน่อยค่ะ มานครพนมครั้งนี้ค่ะ โตโน่มีเวลา 2 วันในการทำภารกิจสำคัญเลย คือการมาสำรวจความต้องการของโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลท่าแขกนะคะ ที่ฝั่งลาวด้วย ว่ามีความต้องการค่ะหรืออะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาดูจุดว่ายน้ำที่แม่น้ำโขงค่ะ ว่าจุดไหนเชี่ยว จุดไหนลึก เพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับแคมเปญว่ายน้ำโขงระดมทุนช่วยโรงพยาบาลค่ะ รอบก่อนว่ายน้ำข้ามเกาะเนี่ยนะคะโตโน่เนี่ยต้องซ้อมในสระก่อนลงทะเลจริง รอบนี้เหมือนกันแต่ว่าท้าทายกว่าคือรอบที่แล้วอ่ะเวลาเตรียมตัวเตรียมซ้อมเนี่ยนะคะ 7-8 เดือนเลยทีเดียว แต่ว่ารอบนี้คุณผู้ชมคุณเวนิกา เดือนเดียวเท่านั้นนะโอ้โห ต้องเคลียร์คิวสุดๆนะคะโตโน่บอกว่าแคมเปญนี้ไม่ใช่เพียงการระดมทุน แต่เพราะว่าเป็นลูกอีสานขนานแท้ค่ะผูกพันกับแม่น้ำโขงมาตั้งแต่เด็ก จึงอยากจะให้คนหันมาใส่ใจแม่น้ำโขงและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
แม่น้ำโขงถ้าแม่น้ำโขงแย่ทะเลก็แย่ด้วยนะแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่ มีขนาดที่ยาวหรือว่าใหญ่อย่างเงี้ยติด1 ใน 10ของโลกนะ มันถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันดูแลรักษาก็เท่ากับว่าเป็นแม่น้ำสายหนึ่งนะที่จะ ปล่อยขยะลงทะเลติดอันดับต้นๆของโลกเหมือนกัน ดังนั้นการที่จะทำให้แม่น้ำมันดีขึ้นได้มันไม่ใช่ว่าอ๋อลาวดีอยู่ฝั่งเดียวแต่ไทยไม่ช่วย ทั้งสองฝั่งต้องช่วยกันรวมถึงประเทศอื่นๆด้วยแม่น้ำสายนี้มันเชื่อมโยงอีกหลายประเทศครับแต่เพียงแค่ ผมหวังว่าการว่ายข้ามจากนครพนมไปฝั่งลาวไปฝั่งท่าแขกครั้งนี้มันจะเป็นกิจกรรมเล็กๆกิจกรรมหนึ่งจาก พวกเราที่จะพอช่วยทั้งโรงพยาบาล นครพนมรวมถึงโรงพยาบาลท่าแขกแล้วก็ช่วยกันกระตุ้นจิตสำนึกให้คนได้แบบช่วยกันดูแลแม่น้ำลำคลองรวมถึง สิ่งแวดล้อมเท่าที่พวกเราจะช่วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
แคมเปญว่ายน้ำข้ามโขงนะคะโตโน่นี่ใช้ทุนตัวเองเลยคุณผู้ชม แล้วว่าถ้าโครงการนี้ทำได้จริง หลังหารือกับทุกภาคส่วนแล้วนะคะ คาดว่าจะเปิดระดมทุนได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม และว่ายน้ำจริงวันที่ 22 ตุลาคมค่ะ ช่วงนั้นแน่นอนต้องงดงานบันเทิงทั้งหมดนะคะ รวมถึงการเป็นนักฟุตบอลอาชีพด้วย แต่โตโน่บอกว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ถ้าจะทำให้คนฝั่งไทยลาวได้รับประโยชน์ค่ะ
แต่ถ้าดูแล้วมันยังไม่